แผ่นนะเอา วางไว้นี่ละ นะ
ถอดเฟี้ยงลงมาแล้ว พี่หนูกำลังแกะเมจิกที่เราซื้อมาใหม่ เป็นของเล่นใหม่ของหลวงปู่ปากกาอย่างดี ไอ้เองต้องใช้ปากกาเมจิกไอ้ปากกาธรรมดาเขียนไอ้แผ่นเนี้ย ปากกาลูกลื่นอ่ะ จานอ่ะ
นี่แหละ
ไอ้แผ่นเนี้ยไม่ถึงว่าแผ่นนี้นะ ใช้ปากกาธรรมดา ใช้ปากกาประมาณมันจะเป็นลูกลื่นมันจะเขียนมันจะเป็นรอยไง
นี่ปากกาเลย
ไอ้เขียนนี่มันจะลอก
ปากกาลูกลื่น
มีไหม
มี
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีมาในรถอ่ะ
ไม่มี
ลอง ลองนี่
สีอะไร
ฮะสีอันนี้สี
ขาว
มันมีสีทองกับสีขาว
สี
สีขาวเขียนติดไหม
สีขาวเลยก็เขียนกด
ติดไหมนะ
กด
ถ้าแผ่นนี้ต้องเอาปากกาธรรมดา มันจะเขียนติดไหมเนี่ย
ต้องกดอันนี้มันก็ใช่กด จะได้ เอาไว้ทำงานใหญ่หลวงปู่หรือเปล่า
ไม่หาอะไรท่านเขียนดีๆ นี่
นี่
เขียนติดไว้ หนึ่งละ
เทวดา มองหน้า
ให้ดูถ้ามองหน้าคือให้ดู จะส่องสะท้อนจะส่องโจะ นี่ครับผมสาธุสาธุครับผม นะฮะ ใครนี่ วางไว้นี่ก่อน
ปู่เอ้ย ให้เลขคมนะปู่เด้อ วันที่ 1 วันที่ 1 เอาเลขคม เลขคม เลขคม สมปัก สมปัก หลวงปู่ เลขคมมะ ไม่มี ไม่มี ไปโรงพยาบาลหาหลวงปู่นะ
นู่น พี่หนู ปากกาไปนู่นละ
ขอบ้าง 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 ขอบ้าง
พี่หนูบังแสง บัง พี่หนู บังแสง
อ่ะ สมปัก เลขคมวันที่เท่าไหร่ พูดภาษา พูด พูด
ที่ 1
พูด ไม่พูดเขมรนี่
พี่สาว
อ๋อ
อ๋อ เออ ลูกใหญ่ ลำกะกีร
แม่ตะเคียน
เอาแม่ตะเคียน
เออ แม่ตะเคียนให้แล้วงั้นน่ะ ได้แล้ว
เออ แม่ตะเคียนกินอ้อย หลวงปู่ไปไหนต่อครับ เอาขึ้นนั่ง พี่หนู ปั๊บ ปิดไฟ นี่ พี่หนูนับจำนวนกระเบื้อง นับจำนวนกระเบื้อง กี่ชั้นน่ะ นับกี่กล่องน่ะ ข้างตรงนั้นน่ะ
โทรศัพท์มันเป็นไงวะ ที่จะขายปูน
ไอติมครับ ไอติม ขอถวายบังคมหลวงปู่ อันนี้ปลั๊กผมมาปะ
มา มา
เอ้า อะไรกระเด็นมานี่ไฟเหรอ
ไม่ มันมดเลยแหละ เฮ้ย อะไร
หลวงปู่ดับเทียนสองเล่มพร้อมกัน ขณะนี้เวลา 5 ทุ่ม 11 นาทีนะฮะ ตอนนี้ก็คณะทัวร์ของเรานะฮะ เที่ยววัดตอนกลางคืน ตอนนี้พี่หนูก็ได้ถวายเอ็มร้อยให้หลวงปู่ เดี๋ยวหลวงปู่ดีดนอนไม่หลับ
โอ้โห หลวงปู่จับเทียนเมื่อกี้เนี่ย
ดับเทียน ตอนที่พี่หนูนั่นน่ะ นั่นแหละ เทียนกระเด็นไฟไปโดนพี่หนูน่ะ นึกว่ามดกัด
เหรอ อ๋อ
อ๋อ หลวงปู่ไม่ดื่มนะฮะ หลวงปู่เทหมดทีเดียว M150 ตั้งขวดไว้ วันนี้หลวงปู่ประกาศให้คนทั้งหลายได้รู้ได้เห็นนะฮะ วันนี้ท่านพาญาติญาติมา 10 คน รวมทั้งท่านก็เป็น 11 และวันนี้นี่คณะเรามากางเต็นท์นอนนะฮะ นี่ โอ้นี่ครับพี่หนูได้
หลวงปู่ให้ขี้ผึ้ง หนูบอกหลวงปู่บอกเปลี่ยนหลายอยู่กับขี้ผึ้ง
ขี้ผึ้งดับครั้งเดียวนะ นี่เป็นการดับตีดับทีเดียวพรึบสองดวงนะฮะ นะขี้ผึ้งนี่บ่งบอกอะไรไม่รู้นะฮะแต่ผมมีส่วนแบ่งด้วยนะ นะฮะ นี่เป็นการดับเทียน ฤาษีของเราก็ได้ไปเติมพลังมาแล้ว
แต่ที่เอามาแล้วเหรอ
ยิง
ใจโจรกบาล
ฤาษีหาวเข้าหัวนะฮะ
ใจเจ้า
ฤาษีของเราเนี่ยถ้าดูหน้าดีๆ จะเหมือน เดี๋ยวนึกจะไม่ออกเดี๋ยวนึกจะไม่ออก เหมือนกวนอูฮะเดี๋ยวจะหาทวนมาให้ถือ แปลงเป็นกวนอูได้ตาเตออะไรได้หมดนะฮะ
ได้
จะพาแสดงหนังจีนแล้วจะให้เหาะลงจากต้นไม้ นะฮะฉากนั้น
สงสัยเครียดนะ
เอ้ไอ ที่จริงคนที่ฆ่าเยอะๆน่าจะเป็นฤาษีนะเพราะมาดให้หุ่นให้ ไอเราหุ่นไม่ให้เลยทำไมฆ่าคนเยอะ ดูท่าทางเมตตากรุณาปราณีสุดซึ้ง เทียนนะ หลวงปู่ดับเทียน กระเด็นใส่โอ้ใส่เล็บนะฮะใส่เล็บอ๋อเอาเทียน ใส่เล็บนะ ตอนนี้ หันไว้
หลวงปู่นะ
หันเลย หันนิง หันนิงกำลังได้มากราบนะฮะ ตอนนี้หันนิงกราบบังคมหลวงปู่ตอนนี้ หันนิงได้มากราบหลวงปู่แล้ว อันนี้เป็นพี่สาวฮะจะไหว้น้องวันนี้ กราบน้องนะ ตอนนี้ตอนเข้าทรงไม่มีพี่ไม่มีน้องฮะคนละชั้นนะ นะฮะวันนี้เป็นวันรวมญาตินะฮะ ย้อนอดีตชาติ พบหมดแล้วครูบาอาจารย์500 ปีก็มีมา ส่วนฤาษีชีไพรก็ตามมี <laughs> นะฮะนี่ ฤาษีฤาษี อย่ามานั่งปันเจอปันเจิดนั่งมาถวายบังคมสิพะยะค่ะ ไม่รู้เลยเจ้านี่ฮะ ใจเจ้ามานั่งมันยังแค่นี้ โอ้กราบบังทุน กราบขออภัยสิ ได้กราบขออภัยนะ
ให้ อันนี้คือให้สตาร์
กราบขออภัยพะยะค่ะ ฤาษีได้ กราบขออภัยแล้วเมื่อกี้
ปกติเปิ้ลมันห้าหมื่น
อันนี้ หลวงปู่ไปไหนต่อ จอมปลวกแล้วฮะ นี่ส่งพลัง ถ่ายพลังบารมีสู่จอมปลวก อ้าวใช้พลังนะครับ ประดุจแมคโคร นี่ให้ใคร นะฮะ โอ้โห ถ้าตะกุยเมื่อกี้คือเหมือนประมาณแมคโคร นะครับแคท320นี่ครับ ตอนนี้ฤาษีก็ได้มานั่ง ตรงนี้นะฮะ อ้าวหันนะพี่หนูเตรียมรับ อ๋อพระอาจารย์ฮะโอ้ตอนนี้
ท่องของพิเศษ
บะสเปียตัวนี้มัดบะตัวตัดใจวีลำบาก อ๋อแบ่ง ให้เอาไปทำยังไงไม่ได้บอกนะฮะให้เอาดินนั้น ไปทำอย่างนี้อ๋อให้ฤาษีด้วยฮะฤาษี รับนะฮะ โอ้นี่ คือไฉน อันนี้เป็น คดปลวกนะฮะให้ฮันยิงให้ฮันใช่ไหม ช่วยบอกชื่อหน่อยจะเรียกผิด ฮันยิงฮันนิง ต่อไปเหลืออีกอันก้อนสุดท้ายนะครับได้ไข่นะฮะลุ้นนะ ติ๊กตักติ๊กตักนะครับได้ไข่ ไก่หรือเปล่าไก่จะกินปลวก ลุ้นฮะลุ้น ใครจะได้ฮะมีคนมาขอแล้วครับตอนนี้มีคนมาขอจะได้ไหมฮะก็ดูนะ นี่ครับ โอ้นี่ มีคนมารอลุ้นนะฮะว่าจะได้หรือไม่ได้หรือยังไง มองหาปลาอ้วน ปลาน้อยปลาใหญ่มั้ง เนี่ยนะ ปลาหลับไปแล้ว <laughs> ดูท่า เนี่ย เอานี่ครับเดินไปทางนี้ฮะ คอยดูไปให้ใคร ปลวกที่ดึงใช้พลัง ที่ครับให้ปลาครับให้ปลา ปลาเจ้าจงกินปลวกนี่นะ นี่ปลูกให้ถึงที่ฮะนี่เป็นการ นี่ยิ่งกับเคอรี่ฮะส่งถึงที่แล้ว
เพิ่งนอนจะเพิ่งนอนออกมา
นี่ฮะ ครับนี่ทางนี้ก็ยังนั่งอยู่สงบเสงี่ยมกับที่นะไม่กระดุกกระดิกนะฮะ
กลัวเสียที่
กลัวเสียที่นะฮะ
ไม่เป็นไร
ฤาษีกลัวเสียที่หลวงปู่นั่งจ้องนี่ <laughs> มองไปทางปลา ปลาก็ยังโผล่หน้ามาแวบหนึ่งนะกลัวฆ่าตายอีกรอบ นะฮะ ตอนนี้ นี่ฮะวันนี้เป็นวันรวมญาติจริงๆนะวันนี้วันโชว์อันนี้เรียกใครเนี่ยเสื้อแดงนี่ไหมหรือฤาษีโอ้ฤาษีเราก็ ตอนนี้ ดูท่าจะ โอ้นี่ นี่ครับ รดน้ำสังแล้วฮะวันนี้ รดพุทธมนต์ให้ ฤาษีนะฮะวันนี้
มันมุตึกมาปีนไปไงไอ้หนู
นั่นนะครับสั่นนะไอ้สั่นที่เพราะความเย็นนะฮะ โอ้โหเสียงสั่นเครือเลย
โอ้ดู
โอ้ยราดไปข้างหลังนะเอาน้ำในตู้เย็นมาด้วยครับเอาเคาะด้วยกระดิ่งโอ้อันนี้ไม่ใช่แค่วางเฉยๆนะครับเบาๆ ประสิทธิ์เทียนะฮะนี่คือประสิทธิ์เทีย โอ้นับไม่ทัน โดนไปชุดหนึ่งแล้วฮะ สั่นครับสั่นสั่นสั่น